ตอนนี้นะก็เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้วนะ ไม่มีอะไรมาก ปีจะมาอวดฝีมือของปีค่ะ ทุกคนคงแปลกใจ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ มันคือบราวนี่จ้ะ ปีบอกไว้นะ ถ้าคุณมีศัตรูที่ไหน ทักปีมาได้ บราวนี่ช่วยคุณได้ค่ะ กูทุบ กูเขวี้ยง มึงยังไม่แตก เสียงมึงมีอำนาจมาก และรูปทรงของมึงที่น่ากลัว เหมือนปิกาจูช้าง โอ้โห ปีบอกเลย ปีไร้คำอธิบายกับขนมบราวนี่ของปีในครั้งแรก ครั้งต่อไปปีสัญญาว่า มันจะไม่มีรูปทรงแบบนี้อีกต่อไป ปีง่วงแล้ว ปีเหนื่อย ปีขอพักนะคะ เสียใจค่ะ บราวนี่ไม่ได้กิน